เสียงดังๆอีกครั้งให้กับน้องหลิงน้องออมครับ โอ้โห ก่อนอื่นสวัสดีครับน้องหลิงสวัสดีครับน้องออมโอ้โหตื่นเต้นมากๆเพราะเจอน้องอยากจะบอกว่าตื่นเต้นที่แฟนๆทุกด้อมของเรามารอกันตั้งแต่ก่อนห้างเปิดเลย
สวัสดีค่ะ
ตั้งแต่ 10 โมงตรงนี้เต็มหมดแล้วครับ มารอน้องทั้งสองใช่ครับ
ก่อนห้างเปิดเลยเหรอคะ
ใช่ไหมพวกเรา อ่า โอ้โห อ่ะขนาดนี้แล้วก่อนอื่นขออนุญาตให้น้องทั้งสองคนแนะนำตัวกันก่อนดีกว่าครับว่าวันนี้เรามาทำอะไรกันที่นี่ครับแนะนำตัวกันก่อนได้เลยครับ
เหมือนเขาจะรู้จักหลิงแล้วอ่ะ ทำไงดี
งั้น ถ้าอย่างนั้นน้องหลิงลองแนะนำเป็นแบบว่าภาษาอื่นดีไหมครับเพราะว่าวันนี้เรามี inter fan มาด้วย
อะไรดีอ่ะ
ไปสองภาษาเลยกันแล้วกันครับสองภาษาได้เลย
อ่า
โอ้โห แค่กระซิบกันก็จะยืนกันไม่ไหวอยู่แล้วตอนนี้
สวัสดีค่ะเจ้าความรัก
โอ้
หลิงหลิงนะคะ linglingkwong ค่ะออมค่ะออมกรณ์นภัสนะคะ
หลิงหลิงคอง แล้วก็อยากจะให้น้องหลิงหลิงน้องออมนะครับทักทายแฟนๆที่รับชมผ่านช่องทางออนไลน์ของเราครับ Destiny Clinic ในแฟนเพจ Facebook กันก่อนเลยครับ
สวัสดีค่ะ แฟนๆทางบ้าน กินข้าวยังคะ
เอ้ย
สวัสดีคนในไลฟ์นะคะ
ตอน
ถึงแม้ว่าตัวจะไม่ได้มาแต่ว่าให้กำลังใจเราจากทางบ้านเราก็ดีใจแล้วค่ะ
โอ้โหเรียกได้ว่าตอนนี้ทางบ้านเมื่อกี้บอกว่าทานข้าวหรือยังครับคือช้อนตกจากมือแล้วนะครับกินข้าวไม่ไหวกันแล้วแล้วก็ ติดตามกันได้ติดตามกันได้แล้วก็เห็นว่าช่วงนี้น้องทั้งสองคนทำงานกันหนักเลยถูกไหมครับมีงานกันทุกวันอะไรนะครับ
เป่าเป่า
อะไร
อะไรนะครับ
เป่าเป่า
เป่าเปา
เปาเปา
เบบี้
baby
เปาเปามาเปาเปามา
โอเค ทักทายแฟนๆ
ค่ะ
inter fan เนาะ
ใช่ค่ะ
อะไรนะครับ โอ้โห
ค่ะไม่
เขาซ้อมมาดีมากภาษา กลับมาที่การทำงานของน้องทั้งสองคนบ้าง เห็นว่าช่วงนี้ทำงานกันหนักเลย
ค่ะ
แล้วก็ซีรีส์กำลัง on air อยู่ด้วย รวมไปถึงว่ามีทั้งออกรายการต่างๆ
ใช่ค่ะ
พี่แอบไปดูรายการเมื่อ 2 วันที่แล้วด้วย แล้วก็มีออกอีเวนต์ต่างๆ ตอนนี้เรามีเคล็ดลับอะไรที่ดูแลตัวเองให้แบบสวยจึ้งสวยอึ้งสวยตะโกนได้ขนาดนี้
ค่ะก็อย่างที่เห็นนะคะเราแบบเจอกันทุกวันเลยเจอน้องออมทุกวันก็จะมีดูแลอาหารการกินด้วยออกกำลังกายด้วยแต่ว่าถ้ามีเวลาเราก็จะแวะไปดูแลตัวเองที่คลินิกค่ะ
ก็คือนอกเหนือจากการดูแลเรื่องของอาหารการกินการพักผ่อนต่างๆ ก็จะใช้ตัวช่วยในการที่ดูแลก็คือคลินิกนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะใช่
น้องออมครับ
เพราะว่าบางครั้งเราเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราแค่ดูแลตัวเองมันไม่พอเราต้องแบบมีตัวช่วยด้วยอะไร
ถูกต้อง ถ้าอย่างนั้นมาถึงที่นี่ Destiny Clinic กันแล้ว ตื่นเต้นไหมครับ ถามก่อนเลยว่าตื่นเต้นกันไหมครับ
ตื่นเต้นค่ะคนคือกี่ชั้น
ตื่นเต้นค่ะ
เยอะมาก
เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าชั้น
จริงๆ ตอนนี้น้องหลิงกับน้องออมอาจจะไม่เห็นนะ
เออ
ทะลุเพดานขึ้นไปนี่มียืนดูอยู่ด้วย
จริงเหรอ
<laughs> เดี๋ยว ทะลุจริงๆ
เยอะจริงๆห้างแตกอีกแล้ว
สุดยอด สุดยอดมาก ห้างแตกจริงๆ เพราะว่าอย่างที่พี่บอกไปว่าตั้งแต่ก่อนห้างเปิดเลยพอตั้งแต่ประมาณ 3-4 โมงนี่คือไม่มีที่เดินแล้วนะ มารอน้องสองคน อ่ะแต่พอมาถึง Destiny Clinic อย่างที่บอกว่าให้คลินิกเป็นตัวช่วยในการที่ดูแลผิวพรรณแล้วก็ผิวหน้าของเรานะครับ วันนี้พี่มีโปรแกรมมาแนะนำน้องๆ แล้วก็ทุกๆคนที่อยู่ที่นี่ด้วยเผื่อว่าสนใจแล้วก็มีเวลาที่จะเข้ารับบริการก็คือเรียนเชิญได้เลย
อ๋อค่ะ
เริ่มต้นที่โปรแกรมแรกกันก่อนเลยดีไหมครับโปรแกรมนี้อยากจะบอกว่าเป็นโปรแกรมที่เหมือนแฮชแท็กสั้นๆ
ได้แก่
ว่าเป็นโปรแกรมพี่แอฟ พี่แอฟเป็น brand ambassador ของ Destiny Clinic มา 7 ปีแล้ว แล้วก็โปรแกรมนี้พอพูดถึงโปรแกรมนี้ทีไรก็หน้าพี่แอฟจะลอยมา หรือเวลาแบบว่าใครที่จะเข้ารับบริการนึกไม่ออกว่าชื่อโปรแกรมอะไรนะ เอาโปรแกรมพี่แอฟจะเป็นโปรแกรมนี้เลย กับโปรแกรมที่มีชื่อว่า Super Star White DNA ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยในเรื่องของผิวของเรานั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นผิวหน้านะครับ หรือว่าผิวที่เรือนร่างของเราก็สามารถดูแลได้ด้วยโปรแกรมตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้เป็นสารสกัดจากเมล็ดทับทิมที่นำเข้าจากประเทศฝรั่งเศส แต่ความพิเศษของเขาคือเขามีตัว EGF ใช่เลยครับ สุดยอด ขอบคุณนะครับ <laughs> สาย support มากกว่านี้ กลับมาที่ส่วนผสมพิเศษของเรานั่นก็คือ EGF นะครับ เป็นตัวที่เป็น growth factor ในการเข้าไปกระตุ้นการทำงานของกลูตาไทโอน แล้วก็เข้าไปยับยั้งการผลิตเม็ดสีเมลานินที่เป็นสีน้ำตาล สีดำนะครับ ที่ทำให้เกิดจุดหมองคล้ำบนใบหน้าของเราเนี่ยแหละครับ ตัวนี้จะเข้าไปยับยั้งแล้วก็ทำให้ผิวของเราดูกระจ่างใสดูมีออร่ามากยิ่งขึ้นครับ เหมือนกับพี่แอฟเลย
น่าสนใจมากๆเลยค่ะ
แล้วก็โปรแกรมตัวนี้จริงๆ เห็นว่าน้องๆทั้งสองคนมีเวลาไม่เยอะ เวลาแบบออกกองทำงานออกทำงานอยู่ตลอดเวลาตัวนี้ใช้เวลาไม่นานประมาณ 30-45 นาทีเท่านั้น
เชื่อไหมคะว่าหนูทำงานกับพี่แอฟมาปีกว่า ถึงว่าผิวพรรณพี่แอฟถึงสุด
อันนี้กล้าพูดเลยว่าเจอพี่แอฟมา
สวยสุด
7 ปีคือแบบเจอทุกๆ ครั้งผิวคือสุดทุกๆ ครั้ง
อืม
เพราะว่าพี่แอฟพอมีคิวว่างจากคิวละครคิวพิธีกรต่างๆ ก็เข้ารับบริการโปรแกรมตัวนี้แหละครับ ใครที่สนใจก็แนะนำนะครับ Superstar White DNA แต่ว่ามีอีกหนึ่งโปรแกรมที่ขออนุญาตแนะนำสำหรับคนที่แบบว่าเริ่มกังวลในเรื่องของการยกกระชับ อาจจะแบบอยากจะเก็บกรอบหน้าให้ชัดขึ้นนะครับ กับโปรแกรมนี้เลย Thermage FLX Gold Standard แล้วน้องๆสองคนเคยได้ยินโปรแกรม Thermage ไหมครับ
เคยค่ะ
เคยค่ะ
เป็นไงบ้างครับเพราะเคยได้ยินมาแบบประมาณไหนบ้างครับ ลองแชร์หน่อยครับ
ก็จริงๆก็ทำประจำค่ะเธอมาใช่เพราะว่ามันช่วยยกกระชับหน้าด้วยใช่ชอบมากค่ะ
ใช่เลย
คือบางครั้งคุมอาหารอย่างเดียวมันไม่อยู่นะ เพราะแบบหน้ามันเป็นอะไรที่แบบลดเองไม่ได้อะพี่
ถูกต้องครับ
ใช่เราต้องใช้อะไรแบบนี้แหละช่วย
เป็นตัวช่วยเพราะว่าจริงๆ บางคนก็เหมือนอย่างที่น้องออมบอก แต่ละคนก็จะมีกายภาพลักษณะที่ต่างกัน บางคนจะมีลักษณะที่แบบออกแก้ม บางคนจะมีเนื้อตรงส่วนอื่นๆ ซึ่งตัว
อ่า
Thermage ตัวนี้จะเข้าไปช่วยในเรื่องของการยกกระชับ ปรับกรอบหน้าของเราให้ชัดมากยิ่งขึ้นสำหรับใครที่กังวลว่าเรื่องของการยกกระชับริ้วรอยต่างๆเหนียงตัวนี้ก็จะเก็บได้ด้วย
อืม ค่ะ
แต่ว่าตัวนี้เป็นตัว Thermage ตัวใหม่นะครับ น้องๆลองสังเกตว่ามันจะมีตัวห้อยท้ายที่เป็น FLX ตัวนี้มีความหมายทั้งหมดเลย ตัว F นี่มาจาก Faster ครับ เพราะหัวในการปล่อยพลังงานของเขามีขนาดที่ใหญ่ขึ้น ปล่อยพลังงานได้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้น แล้วก็ลงลึกมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ส่วนตัว L นี่เป็นตัวอัลกอริทึมในการวิเคราะห์ความต้านทานของผิวเรา ลองสังเกตดูก็ได้ครับ ลองหันไปมองน้องออมดูว่าผิวของน้องออม แต่ละจุดจะมีความตึงที่ต่างกัน ลองจิ้มก็ได้นะครับ ลองเอานิ้วสัมผัสดูก็ได้ครับว่าตรงหน้าผากกับตรงแก้มนี่มันจะมีความตึงที่ต่างกัน โอ้ เห็นไหมครับ
คอลลาเจนดีอ่ะ
ใช่ไหมครับคอลลาเจนดี
คอลลาเจนดีค่ะ
ก็คือแต่ว่ายังความตึงแต่ละจุดก็จะมีความต่างกันเนาะเพราะว่าด้วยเรื่องของลักษณะของผิวของความโครงสร้างของผิวของเราแต่ละจุดมันจะต่างกัน ตรงคอก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งตัวอัลกอริทึมตัวนี้จะเข้าไปจับความต้านทานของผิวเรา แล้วก็ปล่อยค่าพลังงานให้เหมาะสมกับจุดที่เราทำงานตรงนั้น รวมถึงคุณหมอจะมีจอที่เป็นมอนิเตอร์ตัวนี้แหละครับดูว่าตรงจุดไหนที่จะเพิ่มตัวค่าพลังงานเป็นพิเศษเข้าไป แล้วก็ที่สำคัญตัว Thermage ตัวนี้มันจะเข้าไปทำงานตรงถึงชั้น SMAS ซึ่งชั้น SMAS เนี่ยหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าชั้น SMAS คืออะไร หลายๆคนที่บอกว่าอยากจะยกกระชับแล้วก็ต้องมีเคสที่ต้องผ่าตัดนู่นนี่นั่นเขาจะต้องเข้าไปผ่าตัดในส่วนของชั้น SMAS ตัวนี้แหละแต่ว่าโปรแกรมตัวนี้ไม่ต้องผ่าตัดไม่ต้องพักฟื้นแล้วก็ไม่บวมไม่ช้ำสามารถกลับไปทำงานต่อได้เลยแล้วก็พูดถึงคอลลาเจนเข้าไปช่วยกระตุ้นคอลลาเจนใต้ชั้นผิวของเราได้ด้วย แนะนำเลยกับ Thermage FLX Gold Standard แล้วก็ใช้เวลาไม่นาน ขออนุญาตอีกตัวหนึ่งอีกหนึ่งตัวสุดท้ายสั้นๆเป็นโปรแกรมใหม่ที่เพิ่งมาใหม่เมื่อวานเลยก็คือ Mela Cell Q White Skin Booster ครับตัวนี้เป็นช่วยในเรื่องของสิวฝ้ากระจุดด่างดำสำหรับหลายๆคนอาจจะเริ่มกังวลหนุ่มๆสาวๆเนี่ยแหละบางคนก็จะเริ่มมีใช่ครับ
เรื่องผิวเหรอคะแบบเป็นเรื่องผิวอ๋อ
เป็นเรื่องผิวเลยเป็นฝ้ากระจุดด่างดำแล้วก็ต้องยอมรับว่าเราอยู่ในประเทศไทยเนาะสภาพอากาศเรื่องของแดดฝนลมฝุ่นต่างๆก็ทำให้ผิวหน้าของเราเสื่อมได้ไวฝ้ากระก็จะมาแดดแรงๆก็ทำให้เกิดสิวฝ้าได้โปรแกรมตัวนี้จะเข้าไปสลายฝ้ากระจุดด่างดำให้กับทุกท่านได้ด้วยครับกับ Mela Cell Q White Skin Booster ครับ <laughs> อ้าวอันนี้เป็น3โปรแกรมน้องทั้งสองคนมีโปรแกรมไหนที่สนใจเป็นพิเศษไหมครับ กับ3โปรแกรมนี้
มีไหม
เธอสนใจไหนอะ
จริงๆอ่ะน่าสนใจหมดเลย
ใช่ไหมครับ
ใช่ไหม
เพราะว่าแต่ละจุดก็คือแก้ไขปัญหาที่แตกต่างกัน
ใช่ครับ
อืม
ใช่แต่ว่าสำหรับหลิงก็คือ ช่วงนี้ทำงานหนักก็สนใจโปรแกรมแรก
Superstar White DNA
ใช่ค่ะ
หรือว่าเรียกสั้นๆว่าโปรแกรมพี่แอปได้เลย
โปรแกรมที่แอปค่ะ
ของหนูเป็นตัวล่าสุดตัวสุดท้ายแล้วนะคะเมล่าเมล่าใช่เพราะว่า
เมล่าเซลคิว
เห็นเขาบอกว่าทำให้แบบ
เรื่องผิวได้ครับ
ใช่ บางครั้งเรากระจ่างใสอยู่แล้วเราต้องกระจ่างใสขึ้นไปอีก
ใช่ครับเหมือนพี่แอปใช่ไหมครับ
อ่า ถูก
ตัวนี้ช่วยได้เลยก็คือเดี๋ยวอาจจะขออนุญาตพี่ๆผู้จัดการนะครับ ขอคิวให้พี่ๆ consult ของเราได้เลยถ้าน้องมีคิวว่างเมื่อไหร่เข้ารับบริการได้เลย
โอ้ยใจดีอ่ะ
เรียนเชิญ จะได้แบบว่าเหมือนแบบมีพี่แอปเป็นตัวอย่างแล้วก็ตามรอยพี่แอปไปได้เลยเพราะว่าพี่แอปอยู่กับเรามา7ปีแล้วด้วยกับ Destiny Clinic ของเราอ่ะกลับมาพูดถึงเรื่องซีรีส์กันหน่อยดีกว่าเห็นว่าตอนนี้เดินทางมาถึง EP ที่7แล้วเรามีทั้งหมด8 EP ถูกไหมครับเรื่องราวของตอนนี้ใน EP ที่7มันเป็นยังไงบ้างครับ หรือว่าภาพรวมก็ได้ครับของทั้ง7 EP ตอนนี้ เรา
ภาพรวมของ7 EP นี้เหมือน
รถไฟเหาะ
รถไฟเหาะ
ดูแล้วเป็นไบโพล่า
<laughs> คือมีความแบบไม่นิ่งของแบบ mood and tone อารมณ์อย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะมีแบบศาสตร์อารมณ์ทุก EP แล้วก็มีซีนหวานมีครบรส ใช
ใช่แล้วคือจะบอกว่าแต่ละ
่
EP มันก็จะมีปัญหาของมันเหมือนบางครั้งแบบ
ครับ
แสดงว่าพี่ดูครบหรือยังคะถึง EP 7หรือยังคะ
เอ้ยพี่ขออนุญาตบอกตรงๆตรงนี้เลยพี่อาจจะยังดูไม่ครบแต่ไล่ย้อนกลับไปดูอยู่
เอางี้พี่เดี๋ยวหนูจะ spoil พี่คนเดียวเพราะว่าทางเนี้ยดูหมดแล้ว
ได้เลยครับ ทุกคนปิดหูนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตฟังน้อง spoil คนเดียวปิดหูไว้ก่อน
คือเรื่องมีอยู่ว่าเราง้อเขาแต่ว่าเขาไม่คืนดีสักทีจนสุดท้ายพอเขายอมคืนดีก็มีปัญหาอะไรอีกทำให้เราไม่ได้ดีกัน
อ๋อมันมีจุดเปลี่ยนก็คือเหมือนจะดีอยู่แล้วแต่ว่ามันก็มีบางจุดที่ทำให้แบบว่ายังไม่ดีกัน
ใช่ แล้วล่าสุดอ่ะ EP ล่าสุดเหมือนเราจะขอห่างเขาอีกแล้ว
เอ้าทำไมเราถึงไปขอห่างเขาล่ะ
ไม่รู้ต้องคอยดูนะคะใจซ่อนรัก
เอ้ย
EP 8
ใจซ่อนรัก EP 8 แล้วก็วันจันทร์นี้ถูกไหมครับมะรืนนี้เอง
ใช่ค่ะ
EP สุดท้ายแล้วอันนี้คือ spoil ให้เราฟังแล้วใช่ไหมว่ามีประมาณนี้หรือ
ใช่ค่ะ
spoil ได้อีก
spoil ได้แค่นี้พี่เดี๋ยวเรารู้กันหมด
ได้แค่นี้
ใช
เฮ้ย
ใช
เดี๋ยว่พี่กลับไปติดตามดูทีเดียวเลยตั้งแต่วันจันทร์นี้8
่
EP ดูย้อนหลังครบทีเดียวเลย นะ
ยินดีค่ะ
อ่ะมาพูดถึงซีรีส์กันแล้วพูดถึง character กันบ้างดีกว่าว่าในเรื่องนี้น้องหลิงหลิงได้รับบทบาทเป็นคุณหมอมันมีความเหมือนความต่างความใกล้ตัวไกลตัวเรามากน้อยขนาดไหนครับ
ครับ ใช่ค่ะ ก็ มีความเหมือนแต่ก็มีต่างกันนิดนึงค่ะด้วยตัวฟาราดาจะมีแบบความนิ่งหนูก็เป็นคนนิ่งๆเหมือนกันค่ะแล้วก็ที่ไม่เหมือนก็คือ
อ่า
คุณหมอเป็นแพทย์เนาะแล้วก็เราไม่ได้เป็นเราก็ต้องไปเรียนภาษาแพทย์ จับเครื่องมือต่างๆแล้วก็ คุณหมอจะมีความแพรวๆ
อ่า
ใช่ซึ่ง
หมายถึงคุณหมอที่แบบเป็นอาชีพคุณหมอจริงๆหรือว่าคุณหมอในเรื่อง
คุณหมอในเรื่อง <laughs> คุณหมอฟาราดาค่ะใช่ก็มันจะมีความแพรวๆเวลาเจอคนอื่นอะนะคะ
อ่ามีคุณ
ก็คือเขาจะมีเสน่ห์ตลอดเวลาเขาจะบริหารเสน่ห์ตลอดเวลาส่วนเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองมีเสน่ห์เราก็ไปหา reference มาดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องเพิ่มตรงนั้น
ก็คือเหมือนแบบว่าถ้ามองให้เห็นว่าเป็น character ที่ใกล้เคียงกับตัวเราก็คือความนิ่งแต่ถ้าอีกมุมหนึ่งก็ที่แบบอาจจะยากหน่อยก็คือความแพรวๆใน character ของคุณหมอในเรื่อง
ใช่ค่ะ
แต่จะบอกว่า ต่อให้แบบว่าน้องหลิงบอกว่ามันต้องใช้ character ในการบริหารเสน่ห์ไม่ต้องบริหารครับยืนเฉยๆก็เสน่ห์แบบไม่งั้นมันคงไม่มีคำว่า visual แห่งจักรวาล girl love ยอดพีระมิดโพซ้ายแห่งชาติหรอก ใช่ไหม จริงไหมอันนี้มันจริงไหม
จริงเหรอ
ใช่ไหม แต่ว่าเห็นว่า
จริงค่ะ เขาพูดกันทั้ง
ล่า
X นะคะ รู้ไหม ยอดโพลไปเป็นไซส์บาราบารา
<laughs> แต่ว่าเห็นว่าล่าสุดมีเวอร์ชันอัปเดตด้วยที่เพิ่มอะไรนะ linglingkwong นางงามไก่ย่างปะ ใช่ไหม linglingkwong นางงามไก่ย่าง visual แห่งจักรวาล girl love ยอดพีระมิดโพซ้ายแห่งชาติโอ้โห นั่นแหละนั่นแหละ
นั่นแหละนี้แหละ
<laughs> ถูกต้องเลยใช่ไหม
โอ้โหยาวมาก
อันนี้เรารู้สึกยังไงบ้างกับที่เขาแบบนิยามเราคำนี้ครับ
เวอร์มาก เวอร์สุด
แต่จะบอกว่าที่เขานิยามไม่เวอร์
ๆจริงเหรอ
ของจริงจริงๆเลยตรงนี้กล้าการันตีตรงนี้อีกหนึ่งเสียงจริงไหมพวกเรา เห็นไหมหลายเสียงเลย อ่ะกลับมาที่น้องออมบ้างดีกว่า character ในเรื่องของเราที่ได้รับบทเป็นนักแสดงสาวดาวรุ่งมีความใกล้ตัวไกลตัวเรามากน้อยขนาดไหนครับ
คือจริงๆออมว่า ตัวน้องเอิญอ่ะเขาไม่ได้ต่างกับน้องออมมากสักเท่าไหร่แค่เขาอาจจะเพิ่มความหวานความอะไรเข้าไป ใช่แล้วก็ จะมีความคลั่งรักมากเราก็รักของเรามากๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราเคยทำผิดอะไรไปแล้วเราก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนขอกลับมาขอโอกาสเขาอีกครั้งหนึ่ง
อ่า อ่าใช่เพราะว่าในเรื่องมันก็คือแบบเหมือนเดินทางมาแบบว่าตอนแรกเราเคยแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กคบ
ใช่ ใช่ใช่
คุยคุยกันอยู่เสร็จปุ๊บห่างหายกันไปแล้วเราก็กลับไปง้อเขาถูกไหมครับ
ใช่
แล้วก็คือมี character ที่แบบมีความเป็นเราอยู่บ้างอยู่ในนั้นแล้วก็มีบางอย่างที่แบบอาจจะไม่ใช่เราเท่าไหร่แต่ว่ามันก็ต้องปรับเข้าตัวละครเนาะ
ใช่ถูก
และที่บอกว่า character ของเราที่แบบเป็นนิยามตัวเราแบบออมก้อนกับออมกรนี่มันต่างกันยังไงครับลองทำให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
เออ
ว่าออมก้อนเป็นยังไงเอ่ย
วันนี้ออมเป็นอะไรอ่ะเป็นพี่ออมปะ
วันนี้เป็นอะไรครับเป็นออมอะไรนะ
เป็นพี่ออมปะ
เป็นอะไรนะ พี่กรณ์เหรอ
คือถ้าเกิดว่าเป็นพี่กรณ์อ่ะมันจะเป็นลุคเราใช่มันจะเป็นลุคเราที่แบบไม่ค่อยแต่งหน้าแต่งตัวแบบเซอร์เซอร์แมนแมน
อีกแบบหนึ่งเหรอ อ่าลุยลุย cool cool หน่อย
นิดนึง พี่ อันนั้นคือพี่กรณ์
อันนั้นคือพี่กรณ์
ใช่แล้วก็ถ้าออมกรก็จะเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไร
เป็นเราในวัยเด็ก
เราในวัยเด็กด้วยแล้วก็เราเวอร์ชันที่แต่งตัวแบบ
อ่า สดใสน่ารักน่ารัก
สดใสหน่อยใช่อันนี้ก็จะเป็นออมกร ส่วนวันนี้น่าจะเป็นพี่ออม
พี่ออมมาเพราะ
พี่ออมก็คือจะลุคแบบโตหน่อยดู
ดูเท่ๆดูแบบ
ดูนิ่งๆหน่อยใช
smart อ่า
่
โหคือเรามีสาม character เลยแล้วแต่ก็คือแบบมีความหลากหลายก็เหมือนแบบน้องหลิงเลยที่บอกว่าในเรื่องมีความแพรวๆในบทของคุณหมอ
ใช่
ส่วนเราก็ไก่ย่าง
น้องพี่เป็นไก่ย่าง
<laughs> ไก่ย่าง
พี่ไก่ย่าง
นางงามไก่ย่าง
เออ
เป็นนางงามไก่ย่างกันเลยก็โอ้โหอันนี้ก็คือเป็นเหมือนฉายาที่พวกเราแบบเห็นเขาเนาะแล้วก็เหลือ character ของเขาทั้งสองคนแต่พอพูดถึงเรื่องของในซีรีส์ที่แบบว่ามีอารมณ์แบบงอนง้อกันแบบอยู่ตลอดเวลาในชีวิตจริงทั้งคู่งอนกันบ่อยไหม เรางอนกันบ่อยไหมครับ
ไม่เคยเลย
ชีวิตจริงเหรอแทบจะ
ไม่เคยเลยทำไมเราเสียงสูงเลยครับ
ไม่เคย
ไม่
<laughs> เราดูแบบมีอาการนะครับเหมือนเสียงสูงนิด
ไม่เคยไม่
ไม่เคย
ๆอ๋อไม่เคย
เคย
ไม่เคยเลย
เมื่อกี้ไม่เคยแล้วมองหน้าแบบเหมือนแบบใช้สายตาบอกเขาว่าไม่มีหรือเปล่า
ไม่มีไม่มีไม่ค่ะ
อ๋อไม่มี แล้วในเรื่องอะที่บอกว่างอนกันบ่อยๆนี่ส่วนใหญ่งอนกันเรื่องอะไรครับในเรื่อง
ในเรื่องเหรอคะ
โอ้โห
มันคือเรื่องใหญ่
มัน
เยอะใช่ไหม
อ่ะไม่ได้งอนกัน
คือเรื่องใหญ่เลยพี่
ไม่ได้งอนกันบ่อยๆแต่ว่า หนึ่งทีก็คือบูม
วูบเลยเหรอ
ใช่ค่ะเพราะว่าเราไปบอกเลิกเขาไงเขาก็เลยโกรธเรายาวเลย
อ่ามันก็เลยหายกันไป
เราก็ถูกหลอกเราก็ถูกปั่นหัวมาเขาก็คิดว่าเราหลอก เขาอีกทีหนึ่ง
โอ้โหก็คือเหมือนเกิดความเข้าใจผิดกันแล้วก็เลยทำให้แบบว่าเรากลายเป็นแบบงอนกัน
ใช่ ทะเลาะกันยาวเลย แต่ในชีวิตจริงนี่ไม่เคยนะคะงอนกัน
แต่สุด ไม่เคยเลยใช่ไหมครับ
เคยไหม
แต่ล่าสุดก็เห็นมีเอ้ยทำไมเคยไหมแล้วเราต้องดุพี่ด้วยอะทำไมเราต้องดุเขาด้วยอะปกติเขาดุเราบ่อยไหม
ก็ประมาณนี้
อ่าแล้วเรากลัวเขาไหมครับเวลาเขาดุ
ไม่กลัวน้องเขาน่ารักน้องเขาแบบนุ่มนิ่ม
อ่าเป็นออมก้อน
เป็นงอมออมออมก้อน
เวลาดุแล้วจะกลายเป็นออมก้อนทันทีใช่ไหม
ไหม
ไหมเรา
ไหมอ่ะ
แล้วเราเคยดุเขาไหมครับ
ไม่เคยแบบ
ไม่เคย
เคย
จริงอ่า
เรื่องอะไร
อ่าเราจะได้รู้วันนี้แล้วเรื่องอะไรครับ
เรื่องแต่งตัวโป๊
อ๋อ
ไม่ได้ดูหรอกเขาแบบเป็นห่วงเขาเป็นห่วงมากกว่า
ไม่ถือว่าดุ ไม่ถือว่าดุเป็นห่วงเออ
เป็นห่วงก็คือแบบว่าคอยดูแลกันเป็นห่วงกันเนาะ
ใช่
ก็
ใช่เป็น
ค่ะ
คือแบบว่า
ห่วงมากกว่า
มาอันนี้อาจจะแบบว่าดูแบบมาโป๊ไปนิดนึงเราก็แบบว่าคอยๆแบบบอกน้องเป็นการบอกกล่าวเนาะ
ใช
ใช่แล้วก็ช่วยดูแลเอาผ้ามาคลุมบ้างแหละ
่
อ่า
อะไรบ้างแหละอย่างเงี้ย
ใช่
เดี๋ยวทักทายด้านนู้นหน่อยครับด้านนั้นโบกไม้โบกมือมา <laughs> อ่า โอเค